สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ในหัวข้อเรื่องภูมิประเทศของทวีปอเมริกาเหนือนะคะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ ไปกันเลยค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ ทวีปอเมริกาเหนือนะคะมี 22 ประเทศแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะคะส่วนแรกก็คือแองโกลอเมริกานะคะส่วนที่ 2 ก็คือลาตินอเมริกานะคะยึดเอาแม่น้ำริโอแกนนะคะเป็นพรมแดนในการแบ่งเขตนะคะ มาดูอันดับแรกก่อนนะคะแองโกลอเมริกานะคะเป็นดินแดนที่อยู่ทางตอนเหนือของแม่น้ำริโอแกนขึ้นไปนะคะประชากรส่วนใหญ่เชื้อสายมาจากอังกฤษนะคะประกอบไปด้วยสหรัฐอเมริกาแคนาดานะคะอันนี้ก็คือกลุ่มแองโกลอเมริกานะคะสองก็คือลาตินอเมริกานะคะก็คือเป็นดินแดนของประเทศต่างๆที่อยู่ทางตอนใต้ของแม่น้ำริโอแกนลงมานะลูกเนาะส่วนใหญ่ก็มาจากเชื้อสายก็มาจากสเปนนะ แล้วก็โปรตุเกสประกอบไปด้วยอเมริกากลางโมกอและทะเลแคริบเบียนนะลูกเนาะอันนี้ก็คือหลักสำคัญนะคะเชื้อสายแล้วก็มีวัฒนธรรมดั้งเดิมมาด้วยเนาะอันนี้ก็คือเป็นกลุ่มของลาตินอเมริกานะลูกเนาะ อันนี้คือลักษณะกายภาพนะลูกเนาะครูจะแปะให้นักเรียนดูแผนที่ประเทศต่างๆในทวีปอเมริกาเหนือนะคะ ให้นักเรียนไปศึกษาค้นคว้าได้นะลูก อันนี้ก็เหมือนกันนะลูกแผนที่ส่วน อีกส่วนหนึ่งนะลูกเนาะแปะไว้ให้นักเรียนไปศึกษาได้เลยนะคะ มาดูอเมริกาเหนือนะคะ เป็นทวีปที่ล้อมรอบไปด้วยมหาสมุทรสามมหาสมุทรก็คือแปซิฟิกแอตแลนติกอาร์กติกนะคะ ภูมิประเทศของเขากว้างใหญ่ทางตอนกลางนะคะเป็นที่ราบสูงด้านตะวันตกและมีหมู่เกาะมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในทะเลแคสเปียนแล้วก็มีผิวน้ำดินประเภททะเลสาบเป็นจำนวนมากทางตอนเหนือนะคะธรรมชาติทรัพยากรนะมีความอุดมสมบูรณ์เป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยนะลูกเนาะ นะคะผู้คนก็อาศัยอยู่อย่างมากมายเลยนะคะ ทีนี้มาดูตำแหน่งที่ตั้งบ้างนะลูกตำแหน่งที่ตั้งนะคะก็คือทวีปอเมริกาเหนือในเขตซีกโลกเหนืออยู่ระหว่างละติจูดที่ 7 องศา 15 ลิบดาถึง 83 องศา 38 ลิบดานะลูกนะในระหว่างลองจิจูดที่ 55 นะคะองศา 35 ลิบดาตะวันออกถึง 168 องศา 4 ลิบดาตะวันตกนะลูกเนาะอันนี้ก็คือหลักสำคัญนะคะตำแหน่งที่ตั้งของ ทีนี้มาดูขนาดบ้างนะคะ ขนาดของทวีปอเมริกาเหนือนะคะ มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลกรองจากเอเชียนะคะ และทวีปเอเชียและแอฟริกาตามลำดับเลยนะลูกเนาะ มาดูอาณาเขตทวีปอเมริกาเหนือว่าติดต่อยังไงบ้าง ทิศเหนือนะคะ ติดกับมหาสมุทรอาร์กติกนะคะ ทิศตะวันออกนะคะ ติดกับมหาสมุทรแอตแลนติกนะคะ อันนี้ก็คือ จากอาณาเขต ติดต่อนะคะของทวีปอเมริกาเหนือนะลูก ทิศใต้ นะคะ ทิศใต้จดกับนะคะ ทวีปอเมริกาใต้นะลูกนะคะ ทิศตะวันตกติดกับนะคะ มหาสมุทรแปซิฟิกช่องแคบแบริ่งนะคะอยู่ระหว่างนะอเมริกาเหนือกับทวีปเอเชียเป็นที่กั้นระหว่างนะลูกเนาะอันนี้ก็คือ สี่ทิศของทวีปอเมริกาเหนือที่มีเขตติดต่อนะคะ อันนี้ก็แปะให้ดูนะคะลักษณะภูมิประเทศนะคะแผนที่การแสดงนะคะทวีปอเมริกาเหนือนะคะ อันนี้ก็คือลักษณะกายภาพของพื้นที่ทวีปอเมริกาเหนือนะคะมีความหลากหลายมีทั้งภูเขาสูงนะคะมีทั้งที่ราบสูงที่ราบชันเชิงเขานะลูกเนาะ มีมากมายเลยนะลูกเนาะอันนี้ก็คือเป็นลักษณะกายภาพของทวีปอเมริกาเหนือนะคะแปะให้นักเรียนได้ไปศึกษาค้นคว้าด้วยนะจ๊ะ อันนี้ก็คือทวีปอเมริกาเหนือเป็นอันดับ 3 ของโลกเลยรองจากทวีปเอเชียแอฟริการูปร่างคล้ายสามเหลี่ยมหัวกลับนะลูกทางตอนเหนือกว้างนะปลายแคบลงมาทางตอนใต้นะลูกเนาะอันนี้ก็คือสัญลักษณ์ของทวีปอเมริกาเหนือนะคะ อันนี้ก็มาดูนะบริเวณที่กว้างที่สุดช่องแคบเบริ่งนะคะนิวฟินแลนด์บริเวณที่ยาวที่สุดก็คือคาบสมุทรยูที คอคอดปานามาบริเวณที่แคบที่สุดก็คือคอคอดปานามานะลูก กว้างแค่74กิโลเมตรแค่นั้นนะคะ ทีนี้เทือกเขานะคะสูงที่ราบสูงของด้านตะวันตกก็จะมีดังนี้นะคะคือเทือกเขาสูงเป็น3แนวแนววางตัวเหนือใต้ ความยาวนะคะของทวีปนะขนานกับชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกก็คือเทือกเขาล็อกกี้นะลูกทางด้านตะวันออกนะแล้วมีแอ่งมีที่สูงมากมายเลยนะคะทั้งมีหุบเขาทางด้านตะวันตกด้วยนะคะ อันนี้ก็คือภาพสวยๆนะคะของเทือกเขาล็อกกี้นะคะมาให้นักเรียนดูอลาสกานะคะเทือกเขาวูดนะคะมาให้นักเรียนได้ชมกันนะคะเป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากเลยนะคะ เขตที่2ก็เทือกเขาสูงนะลูกเนี่ยอันนี้คือเขตที่เขาสูงทางด้านตะวันตกว่ามียังไงบ้างนะคะก็จะแบ่งออกเทือกเขาแมคเคนซีนะคะแล้วก็ประเทศแคนาดาเทือกเขาเทียซาน นะคะอันนี้ก็คือหลักสำคัญนะคะของประเทศ ในทวีปอเมริกาเหนือนะที่สำคัญที่สุดนะมีเทือกเขาที่สูงก็คือเทือกเขาอลาสกาบนเทือกเขาอลาสกานะลูกเนาะเป็นเทือกเขาที่สูงที่สุดทางด้านตะวันออกนะคะ อันนี้ก็อเมริกาเหนือนะอยู่สูงสุดระดับน้ำทะเลปานกลาง 6,194 เมตรนะคะ ระหว่างเทือกเขาที่ต่อเนื่องกันก็ระหว่างเทือกเขานะคะไม่ว่าเทือกเขาที่ราบสูงอลาสกาพวกนี้นะคะก็เป็นหลักสำคัญนะคะใน ทวีปอเมริกาเหนือมีที่ราบสูงที่สำคัญมากมายเลยนะคะนักเรียน อันนี้ก็คือแอ่งระหว่างภูเขาที่สำคัญแอ่งแคลิฟอร์เนียนะคะ เป็นแหล่งที่สำคัญในทวีปอเมริกาเหนือแล้วก็มีภูเขาที่สำคัญเหมือนกันนะคะนอกจากนั้นยังทำให้ ภูเขาเก่านะคะในเขตแมกมาต่างๆก็คือหินหนืดนะคะเกิดการแรงดันนะคะการเป็นช่องโหว่นะคะการโค้งตัวการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลกมากมายเลยนะคะอันนี้ก็คือหลักสำคัญนะคะว่าเราเรียนรู้จากลักษณะภูมิศาสตร์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทวีปไหนก็แล้วแต่เราต้องดูนะคะลักษณะต่างๆของภูเขานะการโก่งตัวของหินการโก่งตัวของภูเขาเหล่านี้นะคะ แสดงบ่งบอกว่าเป็นเขาหินใหม่เขาหินเก่าที่มันเกิดขึ้นนะคะ นอกจากนั้นยังมีที่แนวเขาสูงเลียบชายฝั่งตะวันตกอีกด้วยนะคะมีแนวกั้นความชื้นการพัดพานะคะการพัดพามาจากมหาสมุทรแปซิฟิกด้วยนะคะแล้วนอกจากนั้นก็มีแนวอับของฝนนะคะคือเงาฝนนะคะเวลาฝนตกนะคะ ก็จะเกิดการดับฝนก็คือทางระหว่างเทือกเขานะคะอีกฝั่งหนึ่งมีฝนอีกฝั่งหนึ่งไม่มีฝนเกิดความแห้งแล้งเกิดขึ้นนะคะ มาดูเขตเทือกเขาด้านตะวันออกบ้างนะคะก็คือเกาะนิวฟินแลนด์ทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือนะคะแล้วก็ด้านตะวัน ออกนะคะก็จะแบ่งออกเป็นนะคะด้านตะวันออกเฉียงใต้ก็จะเป็นสหรัฐอเมริกานะคะก็คือแหล่ง เทือกเขาทางด้านตะวันออกนะคะ อันนี้ก็จะแปะไว้นักเรียนดูนะคะเทือกเขาอัปปาลาเชียนนะคะ มีความยาวเท่าไหร่นะคะมียอดเขาอะไรบ้างนะคะสูงสุดมาจากไหน ระดับน้ำทะเลเท่าไหร่นะคะนักเรียนไปศึกษานะลูกเนาะ อันนี้ก็คือแปะไว้นะคะ ให้นักเรียนได้ศึกษาว่ามันมีความยาวเท่าไหร่เทือกเขาแอปพาลาเซียนเนี่ย เนาะ เทือกเขาหินเก่าแคนาดานะคะก็อันนี้ก็คือหินฐานทวีปแคนาดานะลูกนะคะการสึกกร่อนของหินนะคะส่วนใหญ่จะเป็นที่ราบไม่มีภูเขานะลูกเนาะไม่ว่าจะเป็นตะวันออกแคนาดานะคะหรือด้านตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐอเมริกาก็แล้วแต่นะคะอันนี้ส่วนใหญ่แล้วมันจะปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งนะลูกเนาะหลักสำคัญของมันนะลูกเนาะอันนี้ก็คือแปะไว้ให้นักเรียนอ่านได้ศึกษาอันนี้เพียงยกตัวอย่างย่อๆมาเท่านั้นนะลูกเนาะ เขตที่ราบตอนกลางของทวีปนะคะก็คืออเมริกาเหนืออยู่ระหว่างเทือกเขาสูงตะวันตกกับเขตหินเก่าแคนาดานะคะแล้วก็ด้านตะวันออกนะปกคลุมไปด้วยนะคะที่กว้างขวาง ของทุกประเทศเลยในทวีปอเมริกาเหนือนะคะ ต่อมาก็คือเขตที่ราบแกรนด์แพลนนะคะก็คือปกคลุมไปด้วยเทือกเขาล็อกกี้นะคะ ในตอนใต้ของแคนาดาอเมริกาเม็กซิโกนะคะแล้วก็มีทวีปอื่นๆอีกนะลูกเนาะนอกจากนั้นก็ยังมีเขตธรรมชาติพืชพันธุ์ธรรมชาติทุ่งหญ้านะเทือกเขาต่างๆนะคะแล้วเหมาะสมในการเลี้ยงสัตว์การปลูกธัญพืช หรือข้าวสาลีนะลูกเนาะ อันนี้ก็คือเขตล้อมรอบทะเลสาบนะคะอยู่ทางด้านตะวัน ออกของที่ราบแกรนด์แพลนนะคะไปจนถึงนะเทือกหินเขาแคนาดานะคะหรือเทือกเขา แอปพาลาเซียนนะลูกนะทางด้านตะวันออกนะคะอันนี้ก็คือเป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์นะไม่ว่าจะทำการเกษตรนะคะของทวีปหรือประชากรอาศัยอยู่หนาแน่นเลยรอบๆทะเลสาบเลยนะคะ อันนี้ก็พักสายตานะคะภาพถ่ายดาวเทียมทะเลสาบทั้ง5นะลูกเนาะพักสายตานิดนึงนะลูกเนาะ ภาพสวยๆทะเลสาบทั้ง5นะคะพักสายตานิดนึงนะลูกเนาะอันนี้ก็คือทะเลสาบทั้ง5ทะเลสาบสุพีเรียทะเลสาบมิชิแกนทะเลสาบอีลีทะเลสาบอูรอนทะเลสาบออนเตริโอนะคะอันนี้ก็คือทะเลสาบทั้ง5นะลูกเนาะ อันนี้ก็คือเขตที่ราบชายฝั่งนะลูกเนาะเขตที่ราบชายฝั่งนะคะก็คือทวีปอเมริกาเหนือเป็นที่ราบต่ำสุดนะของทวีปนะผลมาจากการทับถมของตะกอนปากแม่น้ำ การพัดพาสายน้ำผสมกับตะกอนนะคะทำให้เกิดชายฝั่งสูงขึ้นนะคะของทวีปอเมริกาเหนือแบ่งออกเป็น2แนวก็คืออ่าวฮัดสันนะคะแล้วก็ บริเวณรอบอ่าวเม็กซิโกแล้วก็มหาสมุทรอาร์กติกนะคะที่สำคัญของ แนวชายฝั่งนะคะ อันนี้ก็คือปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อภูมิอากาศของทวีปอเมริกาเหนือนะคะอยู่ระหว่างเส้น Tropic of Cancer กับ Arctic Circle นะคะระหว่างเส้นศูนย์สูตรของขั้วโลกเหนือนะคะทำให้อากาศร้อนจนถึงอากาศหนาวแบบทุ่งน้ำแข็งเลยนะลูกเนาะ ใครอยากไปเที่ยวบ้างนะลูกเนาะ อันนี้คือปัจจัยลักษณะทางภูมิอากาศของทวีปอเมริกาเหนือนะคะก็คือเทือกเขาสูงอยู่ด้านตะวันออกวางตัวแนวใต้นะลูกเนาะอันนี้ก็คือลักษณะเป็นเขตนะคะที่ ถ้าได้รับความชื้นก็มาจากมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะถ้าทะเลทรายก็จะมีความแห้งแล้งนะคะถึงทะเลทรายพวกนี้นะคะไม่ว่าตะวันออกเฉียงเหนือตะวันตกเฉียงใต้นะลูกเนาะอันนี้คือหลักสำคัญของลักษณะภูมิอากาศนะคะ ต่อนะคะก็คืออเมริกาเหนือนะมีความชื้นนะคะมาจากลมพัดตะวันออกเฉียงเหนือนะพัดผ่านมาจากมหาสมุทรแอตแลนติกนะคะอ่าวเม็กซิโกนะคะส่วนใหญ่แล้วลักษณะเป็นคอคอดนะลูกเนาะ ความชื้นก็มาจากมหาสมุทรแปซิฟิกแล้วก็แอตแลนติกนะคะ ทีนี้มาดูฝั่งด้านตามมหาสมุทรแอตแลนติกบ้างโอ้โทษทีค่ะมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะมีกระแสน้ำอุ่นแปซิฟิกนะคะ อันนี้ก็คือไหลผ่านนะลูกนะจากรัฐวอชิงตันนะสหรัฐอเมริกานะคะแล้วก็มีอีกหลายอย่างนะอากาศที่ไม่หนาวจัดมากแล้วก็มีส่วนต่างๆทางตอนใต้ของลองจิจูดบ้างนะลูกเนาะอันนี้ก็คือทำให้อากาศร้อนมีอากาศไม่ร้อนจัดมากเกินไปอะไรเนี่ยมันทำให้เกิดนะคะภูมิอากาศนะคะมีความแตกต่างกันนะลูกนะ อยู่ใกล้กระแสน้ำมหาสมุทรเนี่ยหรืออยู่ใกล้กระแสน้ำอุ่นอะไรพวกนี้นะคะมันจะเกิดลักษณะการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลกด้วยนะลูกเนาะ ทวีปอเมริกาเหนือนะมีอิทธิพลมาจากลมประจำปีนะคะดังนี้นะคะก็คือนะคะลมค้าตะวันออกเฉียงเหนือนะพัดมหาสมุทรแอตแลนติกเข้าสู่ชายฝั่งด้านตะวันออกเฉียงใต้ของทวีปนะลูกเนาะอันนี้ก็คือ การนำฝนมาตกนะคะฝนจะตกชุกเลยนะลูกเนาะ จะแปะไว้นักเรียนดูนะลูกเนาะแนวกันเกี่ยวกับ การพัดผ่านของลมนะลูกเนาะ ลมประจำปีที่มีอิทธิพลนะคะ อันนี้ก็คือลมฝ่ายขั้วโลกนะลูกพัดผ่านขั้วโลกเข้าสู่ทางตอนเหนือของประเทศแคนาดารัฐอลาสกาสหรัฐอเมริกาและบริเวณกรีนแลนด์เป็นลมเย็นนะลูกเนาะอันนี้ก็คือให้นักเรียนไปศึกษานะลูกนะครูจะแปะไว้ให้นักเรียนดูนะลูกเนาะทิศทางของลมเหมือนกันนะคะลูก อันนี้ก็คือการวาดสังคมนะลูกตัวอย่างใบงานนะลูกเนาะถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจ นักเรียนก็กลับไปดูย้อนไปดูคลิปของครูอีกครั้งหนึ่งนะลูกเนาะไปศึกษาค้นคว้าได้นะลูกเนาะแล้วก็ทำใบงานจากหนังสือสังคมศึกษาศาสนาวัฒนธรรมนะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่1นะลูกเนาะลักษณะทวีปอเมริกาเหนือนะลูกเนาะให้นักเรียนได้ไปศึกษาค้นคว้าได้นะลูกเนาะ ตัวอย่างใบงานนะคะกรณีที่ไม่มีเครื่องปริ้นนะลูกเนาะก็ทำใส่ในสมุดหรือใบงานก็ได้นะลูกเนาะเขียนให้ถูกต้องนะคะส่งทางคัดลงนะลูกเนาะก่อนจากกันวันนี้นะคะให้นักเรียนรักษาสุขภาพนะคะ สวมแมส เว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆนะลูกเนาะเป็นโรคที่ต้องรักษา เป็นโรคที่ต้องรับผิดชอบต่อสังคมนะลูกเนาะ ช่วยกันสู้ๆนะลูกเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ